Sun Sport Shop ร้านเติมเกมราคาถูกไม่ว่าจะเป็นบริการเติมเกม Roblox และบริการกดผลและเติมพาร์ทในราคาถูกมากนะฮะ แถมยังมีบริการเติมเกม Valorant อาร์ โอ วี Free Fire และเกมอื่นๆอีกมากมายสำหรับใครที่สนใจลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ TbomCH นะครับ วันนี้เกม Free Fire วันนี้ Free Fire อัปเดตกิจกรรมใหม่นะครับ ก็เป็นการสอนหาโทเค็นนะครับ ซึ่งเป็นโทเค็นแลกรับของฟรีนะครับ หรือว่าเอาโทเค็นเนี่ยไปเล่นกิจกรรมในกิจกรรม Booyah Day นั่นเองนะครับ ซึ่งพี่บอมขอทำก่อนเพราะว่าช่วงที่กิจกรรมมันเปิดเนี่ยนะครับ ก็น่าจะ stream อยู่นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับว่าเราไม่เห็นข้างในนะครับ แต่เดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ แต่วันนี้ก็จะมาสอนหาโทเค็นกันก่อนนะครับสำหรับกิจกรรมโทเค็น Booyah Day นะครับ มาทุกคนก็ดูตรงนี้ก็ได้นะครับ มันจะเห็นชัดนะครับตรงนี้นะ ก็รับโทเค็นนะครับหลังจบแมตช์ บี อาร์ หรือ ซี วี ซี นะครับ ก็คือเราไปเล่น ซี วี ซี หรือว่าโหมด บี อาร์ เนี่ย โหมด บี อาร์ ก็คือโหมดอะไร ก็คือโหมดโดดร่มปกตินะครับ ไม่ว่าจะเป็น rank จัดอันดับนะครับ หรือว่าโหมดทั่วไปนะครับสองอันนี้นะครับผมเนาะได้หมดเลยนะครับก็หลังจบแมตช์เขาบอกว่าหลังจบแมตช์มันจะได้นะครับ ผม ไปเล่นมาละนะครับ ตั้งแต่ตีห้าถึงเจ็ดโมงเนี่ยที่พี่บอมอัดเนี่ยก็คือยังไม่ออกนะ กิจกรรมนะครับ น่าจะมาพร้อมกับกิจกรรมเปิดประมาณ สิบโมงนะครับสำหรับวันนี้นะอ่ะนะครับ ก็จะหาได้ง่าย ๆ ก็คือ เราเล่นโหมด rank โหมดอะไรทั่วไปนะครับ ได้หมด สี่ วี สี่ หลังจบแมตช์นะครับ ก็ถามว่า drop ใน map มีไหมพี่บอมว่าน่าจะมีนะครับ เพราะว่าไอ้โทเค็นเนี่ยนะครับมันต้องมีอยู่แล้วนะครับเนาะก็หลักๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับการหาโทเค็นนะครับ หาได้วันละเท่าไหร่ทุกคนก็ ดูเอานะครับเรื่อยๆนะครับแล้วแต่แบบความขยันของทุกคนว่าทุกคนจะเล่นเยอะเล่นน้อยเล่นยังไงนะครับแล้วแต่ทุกคนเลยประมาณ สิบโมงนะครับกิจกรรมจะเปิดแต่พี่บอมต้องขออัดก่อนนะครับเพราะว่าอ่าน่าจะ stream อยู่นะครับผมเนาะแล้วก็กิจกรรมการ login นะครับตั้งแต่วันที่ สิบหก นะครับอันนี้ สิบหก เนาะจะได้ login หนึ่ง login สอง login ห้าจะได้ของรางวัลตามนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นถ้วยนะครับเอาไปตั้งหน้าล็อบบี้นะครับอ่านะแล้วก็กล่องศพอะไรอีกต่างๆนานานะครับกระทะนะครับผมได้หมดเลยนะครับแล้วก็อันนี้เป็นอะไรผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับน่าจะเป็นระเบิดนะครับโอ้ ระเบิดนะครับทุกคนนี่เลยนะครับระเบิด Booyah อันนี้จะได้ตั้งแต่วันที่ สิบเก้านะครับให้เรากำจัดศัตรู สี่สิบห้า คนนะครับเราเอาไปเลยระเบิดนะครับผมเนาะแล้วก็กิจกรรม Booyah Day อันนี้ก็ได้ skin ปืนได้อยู่นะครับผมรับไปได้ฟรีๆเลยแบบนี้นะครับก็สามารถรับฟรีรับอะไรได้ แล้วก็วันนี้ยังมีกิจกรรมอ่า ตู้อีโวนะครับนี่ <coughs> เข้ามาเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้ครับ นี่เลยนะครับให้เราสุ่มนะสองร้อยเจ็ดสิบกับหกสิบเหมือนเดิมนะครับแล้วก็แลกรับได้เหมือนเดิมเลยอันนี้ใช้เจ็ดลูกแก้วแล้วก็สามพิมพ์เขียวนะครับสำหรับตัวนี้นะครับทั้งคู่เหมือนกันเท่ากันนะครับทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะครับ ส่วนมากน่าจะชอบหัวมันมากกว่าใช่ไหมหัวน่ารักดีนะครับก็ลองแลกดูนะครับมีสีขาวสีแดงนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นสีน้ำตาลพี่ผมก็แลกไว้ละอันนี้นะครับผมเนาะลองสุ่มดูแล้วก็มีคาตานะด้วยนะอ่าคาตานะใช้ห้าอ่าลูกแก้วแล้วก็สองพิมพ์เขียวนะครับอืมประมาณนี้นะครับคาตานะก็จะประมาณนี้บอมมีหมดแล้วนะครับก็ลองแลกดูได้นะครับผมเนาะกิจกรรมที่มาใหม่นะครับหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็กิจกรรมในนี้นะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้อีกรอบหนึ่งประมาณเที่ยงหรือว่าบ่ายโมงนะครับก็ลง stream พอดีนะครับใครที่ดู stream อยู่ก็น่าจะเห็นพี่บอมเล่นตรงนี้อยู่เหมือนกันนะครับผมเนาะอีกสองชั่วโมงสามสิบสี่นะที่พี่บอมอัดนะครับผมก็ประมาณสิบโมงนะโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับก็อย่าลืมไปหาโทเค็นกันเยอะๆนะเอามาแลกรับของฟรีนะครับของฟรีก็คือน่าจะประมาณที่พี่บอมแปะไว้หน้าจอนะครับเดี๋ยวถ้าผิดพลาดอะไรตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับที่คอยติดตามและรับชมนะครับบ๊ายบายและโชคดีมีชัยโชคชัยมีวัวทุกๆคนนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ โอเคครับวันนี้เราอยู่กับเว็บ พี เจ Spin นะครับบอกเลยว่ารอบนี้ผมจะมาสุ่มเพชรนะครับเพื่อแจกทุกคนนะครับบอกเลยว่าโปรโมชั่นสุดคุ้มโคตรเดือดเติมเงินห้าร้อยบาทขึ้นไปรับคูณสองนะครับพี่บอมเติมไปห้าร้อยนะครับได้ไป หนึ่งพัน บาทเห็นไหมตุ๊บนะครับก็สมัครง่ายๆผ่าน Facebook หรือว่าที่ทุกคนสะดวกนะครับอ่ะพี่บอมออกระบบให้ดูนะครับซึ่งง่ายมากๆนะครับอ่ะสมัครสมาชิกนะครับแบบนี้นะครับจะผ่าน Facebook ก็ได้นะครับ Google ก็ได้แล้วแต่เราเลยหรือว่าจะเป็นอีเมลก็ได้แล้วแต่เรามาเดี๋ยวขอเข้าระบบแป๊บหนึ่งนะครับโอเคนะครับก็เข้าระบบเรียบร้อยแล้วพี่บอมก็จะมาสุ่มอ่าบุฟเฟ่เพชรนะครับมา เดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยนะครับสุ่มครั้งละสิบห้าบาทหรือว่าสิบห้าเครดิตนะเดี๋ยวเราจะมาลองสุ่มนะครับมีรางวัลใหญ่นะครับหนึ่งสี่เจ็ดเก้าสองเพชรนะครับโอ้โหหมื่นสี่เลยนะครับทุกคนมาเดี๋ยวเราลองมาสุ่มกันเลยนะครับ ไปครับครั้งแรก ยึด ยึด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 ได้เลยหรือเปล่าเฮ้ยยังยังยังไม่ได้ครับถือว่าเท่าทุน ถือว่าเท่าทุนถือว่าเท่าทุนนะครับ <coughs> ยังเท่าทุนอยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวเปิดเสียงให้ด้วยนะครับ โอเคไปครับ ต่อไปนะครับยศมันกว้างไว้เปล่าเออก็ย่อก่อน เอ้ยยังไม่ได้ยังไม่ได้นะครับ ไม่มีเสียงด้วย เป็นไรเป็นไร ต่อไปต่อไปมันต้องได้สักครั้งแหละทุกคน ต้องได้สักครั้งดิเห็นไหมเห็นไหมทุกคน คุณได้รับเพชรหนึ่งสี่เจ็ดเก้าสอง diamond เฮ้ยเป็นไปได้นะครับทุกคนอ่ะเพชรไปทีหนึ่งนะครับ โอเคครับนี่นะครับคือผมได้นี่ครับ diamond นะครับเห็นไหม ยุบนะครับโอเคผมคัดลอกไว้ก่อนนะครับผมได้นะครับเนี่ยเขาบอกว่าติดต่อทีมงานเพื่อรับของรางวัลนะครับก็ติดต่อไปแฟนเพจนะครับแฟนเพจก็ตรงนี้นะครับให้เราติดต่อไปเลยนะครับ อ่าติดต่อไปเลยนะครับผม อ่ามานะครับติดต่อครับดีครับผมฮะใช่ครับ แล้วก็ส่งไปนะครับ นี่ส่งไปเลยนะฮะแล้วก็รอสักครู่นะครับโอเคครับทุกคนเขาส่งมาแล้วนะครับเป็นอ่า บัตร Garena เลยนะครับ อู้ สุดยอดครับผมขอบคุณครับก่อนนะนี่นะครับเขาก็ให้รหัสบัตรมาทั้งหมดสามอันนะครับผมขอเซ็นเซอร์นะตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมลองไปเติมให้ทุกคนดูนะครับมา